ท่านเจ้าภาพอีกสักครั้งครับและนาคครับ พี่น้องที่เดินทางมาจากโคกพนมดี หลายคนมากระซิบบอกว่าแม่ ร้านฉันหล่อเหลือเกินครับ ขอบคุณครับ ครับวันนี้ตามที่ผมได้นำเรียนพี่น้องที่เคารพแล้วว่า มีพี่น้องจากทั้งฝั่งปราจีนบุรี ครับโคกพนมดี เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติพี่น้องจากจังหวัดฉะเชิงเทรา แม่น้ำเอ่อคลองสายทานของโคกไทยกั้นแค่เขตระหว่างจังหวัดครับแต่ว่าวันนี้น้ำใจของพี่น้องจากสองสถานที่เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพโอกาสนี้ผมจะได้เรียนเชิญพี่น้องทั้งสองฝั่งแหละครับทีละท่านครั้งละท่านขึ้นมาให้เกียรติคล้องมาลัย กับนาคครับ ครับลำดับแรก เรียนเชิญผู้ใหญ่ปนวัฒน์สุรินทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านซ่องได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับ
โอเค เฮ้ยมึงอย่าอย่าเหลืองนี้ไว้ถ้าเราพร้อมอะไรเอาสามคนนี้รู้ป่ะ เออรู้ป่ะ ยาวยาวยาว
ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ปนวัฒน์สุรินทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านซ่องเป็นอย่างสูงครับพี่น้องที่เคารพครับปรบมือเป็นเกียรติกับท่านผู้ใหญ่สักครั้งครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญ ผู้ใหญ่อุทัยช่อจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลโคกไทย
เออมาเนี่ย
อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ
ปล่อยปล่อยจากเพลงนะแล้วมีเต้นไปเนี่ย
ครับขอบคุณ ผู้ใหญ่อุทัยช่อจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างสูงครับเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับท่านผู้ใหญ่สักครั้งครับพี่น้องที่เคารพ ขอบคุณครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ธนคมยะหตะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ธนคมยะหตะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ปริญญา มารวย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ปริญญามารวยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลโคกไทยขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ใหญ่จำลองนามประสิทธิ์อดีตเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลท่าถ่านเป็นตัวแทนของพี่น้องจากบ้านไผ่เจริญซึ่งเป็นญาติของคุณสมยศจันทศรีได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณผู้ใหญ่จำลองนามประสิทธิ์ ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องบ้านไผ่เจริญนะครับ ได้ให้เกียรติคล้องมาลัยขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณเสริมศักดิ์มารวยเป็นตัวแทนของพี่น้องบ้านโคกพนมดีเป็นญาติของคุณสมรัตน์นะครับได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณคุณเสริมศักดิ์มารวยครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญกำนันนิรันตรีศรีชัยมูล กำนันตำบลโคกไทยได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณกำนันนิรันตีศรีชัยมูลกำนันสาวของตำบลโคกไทยครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญกำนันปางยำปวา กำนันตำบลบ้านซ่องได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณกำนันปางยำปวา กำนันตำบลบ้านซ่องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญกำนันประโยชน์สวัสดีกำนันตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าได้ให้เกียรติคล้องมาลัยเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณ กำนันประโยชน์สวัสดีกำนันตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าเป็นเพื่อนของ คุณพ่อของนาคครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณเดชาคชเลิศรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องตัวแทนของนายกจุมพลบุตรบงนายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ครับขออภัยครับข้อมูลผิดพลาดท่านนายกท่านมาด้วย เนี่ยผมไม่น่า ผมไม่น่าอายุเลยหกสิบเลยครับหูตาฝ้าฟางกราบขออภัยท่านนายกด้วยครับ นายก ถ้าเปิดตาสักพันหนึ่งนะ ครับ ลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญ นายกจุมพลบุตรบงนายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับ นายกครับค่าเปิดตาหนึ่งพันบาทครับ ครับขอบคุณนายกจุมพลบุตรวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ผู้พนมภูมิอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับ ขอขอบคุณ คุณสมศักดิ์ ผู้พนมภูมิ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านซ่องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไป เรียนเชิญ นายอำเภอสุรชาติแก้วศิลา อดีตนายอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณนายอำเภอสุรชาติแก้วศิลาอดีตนายอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญสจชนะแป้งล่ำสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา เขตเลือกตั้งที่หนึ่งอำเภอพนมสารคามได้ให้เกียรติคล้องมาลัยครับ ครับข ขอขอบคุณสจชนะแป้งล่ำสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอพนมสารคามเขตเลือกตั้งที่หนึ่งขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ ท่านอำนาจวิลาวันอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนเขตเลือกตั้งที่หนึ่งได้ให้เกียรติคล้องมาลัยและกล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพเรียนเชิญครับ
ครับ ท่านสจ ท่านนายก ท่านอดีตนายกท่านอดีตนายอำเภอ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่พี่น้อง ชาว ชาวบ้านโคกพนมดีแล้วก็ชาวทางคู่ครับ วันนี้ตื่นเต้นเลยมา ข้ามฝั่งมาเป็นประธานงานบวชให้กับ ให้กับหลานชายนะครับ เมื่อสักครู่เก่งบอกว่าเอาสัก สองสามพรรษาดีไหมว่างานใหญ่เหลือเกิน น้องนาคเอ็กบอกว่า ยิ้มอย่างเดียวเลยครับไม่รับปากยิ้มอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่า ดูแล้ววันนี้แขกที่มาร่วมงานนี่ น่าจะเกินพันนะ ครับก็เป็นงานที่จัดได้ ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่มากก็ยินดีกับครอบครัวของพ่อนาคด้วยนะครับครอบครัวจันทร์ศรีเนาะ ด้วยที่วันนี้ พ่อนาคเอ็กซ์ได้ ตัดสินใจที่จะบวชทดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมสังเกตตั้งแต่ผมเข้ามาในงานนะครับเจอคุณแม่ที่ประตูทางเข้านะครับ จนมาถึงบนเวทีตรงนี้ คุณแม่ ยิ้มไม่หุบเลยนะครับยิ้มตลอดนะครับดีใจที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ พ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็หวัง มีลูกชายเนี่ยพอเกิดมานี่ก็หวังอย่างเดียวครับหวังว่าจะได้ลูกจะได้บวช เพื่อทดแทนบุญคุณของพ่อแม่วันนี้ พ่อนาคเอ็กก็ได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้สมหวังได้สมใจ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่งที่ ลูกได้ทำนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ ก็ฝากไว้อย่างเดียวนะครับเมื่อเราตัดสินใจเข้าไปบวชในเรื่องกายสารพัดแล้วเนี่ยเราก็ตั้งจิตตั้งใจนะครับศึกษาธรรมะ ที่องค์สมเด็จสัมม สมเด็จเจ้าท่านได้โปรดตรัสสั่งสอน ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นะครับพ่อนาคก็ พยายามรักษา ไว้ให้ยึดถือให้มั่นนะครับเพื่อที่ เป็นกุศลกับเราและครอบครัวนะครับ ย่าของตาคุณยายและครอบครัว ก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวของพระนาคเล็กเคารพนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระ ผู้สถิตในใจ ไทยนิรันดร์ตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆองค์ จงช่วยโปรดดลบันดาลและประทานพรให้กับครอบครัวของพระนาคตลอดจนแขกที่ผู้มีเกียรติทุกท่านจงพบแต่ความสุข คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด มุ่งหวังสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประการครับไม่มีคำว่าเจ็บ อีกนิดนึงยังไม่หมดเลย ไม่มีคำว่าเจ็บไม่มีคำว่าจนครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณ ท่านอำนาจวิลาวัลย์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีเขตเลือกตั้งที่หนึ่งขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับปรบมือเป็นกำลังใจกับท่านสสอีกสักครั้งครับพี่น้องครับ ถือแรงพี่น้องจากจังหวัดปราจีนไว้ก่อนสิครับ ขอบคุณครับ ครับตามที่ผมได้นำเรียนพี่น้องที่เคารพว่าวันนี้ แขกพี่น้องก็มาจากทั้งปราจีนบุรีจากฉะเชิงเทรามารวมกันอยู่ที่นี่ ที่สำคัญที่สุดนะครับคือแม่ครัวครับ แม่ครัวก็มาจาก โคกพนมดี ปราจีนบุรี อีกชุดหนึ่งครับมาจากแม่ครัวของ โกวีโภชนา จากบ้านทานผู้ พ่อครัวแม่ครัวก็เป็นตัวแทนของของฝาก
มันเต็มมันมีเต็มสอง
พี่น้องที่เคารพครับผมไปสังเกตที่
ตอนนี้ดีไม่เป็นไร
ในในครัว พี่น้องว่ากับข้าววันนี้อร่อยไหมครับ
ก็ มันแค่มัน
ถ้าอร่อยปรบมือครับ คุณสมรักยิ้มแป้นเลยผมจะบอกเคล็ดลับให้ครับพี่น้องที่เคารพ
แค่นี้ป่ะไอ้เว็บเข้าเข้า
พ่อครัวโกวีโภชนา ต้มต้มยำตักไปหนึ่งกระบวยครับผงชูรสครับเทปุ๊บลงไปในนั้น แม่ครัวของโคกพนมดีมาอีก ปั๊บลงไปอีก หนึ่งกระบวยครับ ไม่อร่อยได้ยังไงครับพี่น้อง ล้อเล่น คือพ่อครัวแม่ครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีฝีมือไม่ได้ใช้ผงชูรสเลยครับหมดไปสามห่อ พี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกครับปลอดจากผงชูรส ครับวันนี้ พี่น้องเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวจันทศรีและครอบครัวมารวยมีของพี่น้องจากโคกพนมดีครับ วันนี้ครับ ฝนฟ้าก็อำนวยไม่ตก อากาศก็เย็นสบาย แถม เจ้าภาพ ไปเอา ไอ้นั่นมาอีกครับ เอา คนเสิร์ฟมาอีก
ถ้าสมมตินะ
สบายครับ
สีดำมันเลยนะ มันเลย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 สว่าง ถ้าถ้าถ้ามันสู้เข้า
ครับ
มันจะมืด
ครับ เอ่อ
แล้วก็ปรับแค่นั้นเราไม่ได้ปรับที่ไหนด้วย
ก็ นั่น ผมอายุหกสิบเศษ
ลงแล้ว อ่าอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าภาพสะกิดถอยหลังไปผมลืมมาพูดไปถึงไหนแล้ว ทีหลังอย่าสะกิดครับ สะกิดแล้วลืม ครับพี่น้องที่เคารพครับเอ่ออาหารการกินหลายสิ่งหลายอย่างที่คณะเจ้าภาพเตรียมตัวรอพี่น้องเนี่ยครับ ให้พ่อครัวแม่ครัวทั้งสองฝ่ายนี่ ปรุงอาหารอย่างดีไว้รอพี่น้อง อร่อยก็กิน ไม่อร่อยก็ทานเถอะ เจ้าภาพตั้งใจที่จะต้อนรับพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมครับพี่น้องที่เคารพ ผมเห็นแดนเซอร์จากโคกพนมดีเมื่อตอนไป ที่ วัดต้นโพ โอ้เต้นเสด็จดีเหลือเกิน พรุ่งนี้พี่น้องจากบ้านทานพูดแดนเซอร์บ้านทานพูดเพราะว่าแดนเซอร์ของไวฮอตเขาไม่มาแล้ว จ้างแกแค่กลางคืน กลางวันไม่มา ไม่ว่าง ต้องเหลือพี่น้องจากโคกพนมดีกับทานพูดครับเต้นหน้าหน้ารอบอุโบสถครับพรุ่งนี้แปดโมงครับพี่น้องที่เคารพอย่าลืมครับ ว่างก็มา ไม่ว่างก็มา เพราะว่ามันเป็นงานของหลานของลูกหลานพี่น้อง มาร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวจันทศรีครอบครัวมารวยของคุณยายทองไพรนะครับมาร่วม บุญร่วมกุศลในวันพรุ่งนี้ครับ แหม ไอ้ทางข้างล่างนะ มันส่งซิกหลายครั้งแล้ว บอกว่า เจ้าภาพทิศยศเนี่ยอย่าเอามือไว้ต่ำ อย่าไปไขว้ตรงนั้น มันบอกถึงว่าเขาขยันทำงาน ไม่ต้องกลัวครับครับพี่น้องที่เคารพ วันพรุ่งนี้ครับพี่น้องเรียนเชิญทุกท่านมาร่วม บุญกุศลกับนาควันนี้ครับโอ้โห ขบวนรถที่ แห่ไปวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์นี่ โอ้ผม ขนาดผมอยู่ท้ายครับ หัวขบวนไปถึง วัดต้นโพแล้วผมยังอยู่ปากทางวัดต้นโพอยู่เลย อู้ไม่ใช่น้อย ครับ ก็ กราบขอบคุณแล้วครับพี่น้องที่มาร่วมงานบุญงานกุศลตั้งแต่ ตอนบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็มาร่วมทำขวัญนาค พี่น้องจากโคกพนมดีก็มาพี่น้องบ้านทานพูดพี่น้องบ้านไผ่เจริญอีกหลากหลายสถานที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะเจ้าภาพครับถือโอกาสนี้ก่อนที่เจ้าภาพจะขอบคุณผมขอขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาร่วมใน พิธีที่ผ่านมาและวันนี้พี่น้องยังเดินทางมาเป็นเกียรติกับคณะเจ้าภาพ สมรักก็บอกว่าถามให้หนูอีกสักครั้งเถอะว่า กับข้าวอร่อยไหมครับอร่อยปรบมือสักครั้งครับ แสดง ผมเช็คครับเช็คพี่น้องว่ายังฟังอยู่หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เคารพครับขอบคุณทุกท่านครับให้เกียรติกับครอบครัวจันทศรีครอบครัวมารวยเป็นอย่างยิ่งครับเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในค่ำคืนวันนี้ครับ